สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำ switching ที่สามารถใช้กับปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ระบบเดียวได้นะครับ อ่า switching ตัวนี้ก็จะแปลงจาก ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เพื่อที่จะมาใช้กับ ตัวปั๊มน้ำ DC นะครับ ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ได้ทุกขนาดนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์ ถึง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถปรับโวลต์ได้ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ใช้กับปั๊มน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สูงสุด อ่า ตัวนี้ก็จะมาดูวิธีการต่อนะครับ คลิปนี้ก็ หลายคนถามเข้ามาว่าการต่อใช้งานยังไงต่อยากไหมนะครับ ตัวนี้ก็ผมจะพามาดูนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว switching นะครับ อ่า AC ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ DC อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องปั๊มน้ำนะครับ อ่า การต่อใช้งานของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเบเกอร์สามทางนะครับ คัตเอาท์หลังเต่าสามทาง ตัวนี้ก็จะเป็นเบเกอร์ AC เบเกอร์แผงนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นต่อออกมาใช้งานจากตัวปั๊มนะครับ อ่า การต่อนะครับ ช่องนี้นะครับ จะเป็นไฟ แอล เอ็น นะครับ อ่า ต่อออกมาใส่เบเกอร์ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เข้าตรงนี้ อ่า ตัวนี้ จะเป็นขั้วลบ ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ อ่า เป็นไฟ DC นะครับ เราต่อเดินสายมานี่ครับ เดินมา เดินมา อ่า มาเข้าตรงตูดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ขั้ว ขั้วบวกเหมือนกันนะครับ เดินมา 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 มาเข้าตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนฝั่งแผง อ่า นี่คือฝั่งมาจาก switching นะครับ ไฟจากฝั่ง switching อ่า จากแผง จะเป็นตรงนี้นะครับ บวกลบตรงนี้ มาเข้าตรงหัวตรงนี้นะครับ อ่า หัวบวกลบตรงนี้ อ่า มาเข้านะครับ มันจะอยู่ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จะเข้าตัวกล่อง control ปั๊มนะครับ จะวิ่งมานี่มานี่มานี่นะครับ เข้าตัวกล่อง control ปั๊มนะครับ อ่า ตัวนี้จะเข้ากล่อง control ปั๊ม หลายคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าต่อกันยังไงนะครับ อ่า พอเสร็จปุ๊บ หลักการใช้งานนะครับ หลักการใช้งานตัวนี้จะใช้สลับเอานะครับ อ่า ถ้าเกิดจะใช้จากแผงโซลาร์เซลล์เราก็โยกไปแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็เอาเบรกเกอร์แผงขึ้นนะครับ ตัวนี้ขึ้น อ่า ก็จะเป็นในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ พอไม่มีแสงแดดหรือว่าตอนกลางคืนเราอยากใช้ เป็นไฟบ้าน อ่า เพื่อที่จะไปขับปั๊มให้ทำงานเราก็เอาขึ้นนะครับ แล้วก็เอาเบรกเกอร์แผงลง แล้วก็โยกมาฝั่ง AC อ่า ตัวนี้คือไฟจาก switching นะครับ มานี่ อ่า จากสายนี้มานี่นะครับ เข้าตัวกล่องนะครับ แล้วเราเอาเบรกเกอร์ AC ขึ้นที่เราต่อจากการไฟฟ้าเข้ามานะครับ อ่า แค่นี้เครื่องก็จะทำงานแล้วนะครับ อ่า ต่อไม่ยากนะครับตัวนี้ เครื่องก็จะทำงาน การต่อใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้งาน เราก็โยกไว้ตรงกลางได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะตัดการทำงานทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งแผง ฝั่ง AC นะครับ อ่า นี่ครับ งานต่อก็ประมาณนี้นะครับ การต่อ ต่อไม่ยากนะครับ ตัวนี้รายละเอียดตามนี้เลยครับ ถ้าเกิดสนใจ switching หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ภูมิโซล่าเซลล์นะครับ ขอบคุณครับ